ความรู้สึกของผมนะครับ ที่ได้เข้ามาเป็นกู้ภัยนะครับ วันแรกที่ผมเข้ามาเป็นกู้ภัยครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายนะครับแต่ได้รับการฝึกครับจากทางหน่วยที่ผมประจำการอยู่ครับ ที่นี่ครับ จะสอนให้ช่วยคนเป็นนะครับ ต้องทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ ทำไม่ได้ก็จะไม่ให้ออกภารกิจนะครับ เพราะอะไรครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เราไปช่วยผู้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ เราจะไม่ช่วยให้เขาเจ็บเพิ่มนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราทุกคนนะครับต้องเป็นมืออาชีพนะครับ ต้องทำได้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดนะครับ ในชีวิตของผมนะครับ ตั้งแต่มาเป็นกู้ภัยนะครับ คือ เวลาเราออกภารกิจต่างๆใช่ไหมครับ เราจะเจอ ผู้รับบาดเจ็บในลักษณะต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเคสจะไม่เหมือนกัน พวกเราทุกคนนะครับ ที่เป็นกู้ภัยนะครับ เวลาเราช่วยคนเนี่ยครับ เราจะเห็น ว่า ครอบครัวของเขานะครับ ดีใจ อะไรแบบนี้ครับ ขอบคุณเรามากๆครับ เราทำกันด้วยใจจริงครับ แล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนใดๆครับ ผมนะครับ ชื่อนายกิติพัฒน์รุ่มจิตครับกู้ภัยห้าสองศูนย์หกครับ สังกัดมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีครับเอียบพงษ์ทองสัมพันธ์ครับ ขอบพระคุณครับ